ขี่ชิลชมวิวในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความงามของธรรมชาติ ผ่านวิวภูเขาที่เขียวขจี
และแล้วเราก็ถึงแล้วนะกับวิลล่าฟอร่านี่ฮะเดี๋ยวจะพาดูห้องพักกันนี่ไป โอเค นั่นน่ะเด็
วันนี้ Make Life a Vlog ของเราจะพาคุณออกเดินทางไปล่องแพคลายร้อนพร้อมทำบุญกันที่จังหวัดเพชรบุรี พร้อมแล้ว let's go!
เย่เย่มากับหัวหน้าเผ่าไม่ต้องกลัวครับ
ไม่เปียกแน่นอน
<laughs>
ยังไม่กินนะยังไม่